สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะก็มีข้อคิดจากเรื่องที่กำลังเป็นกระแสอยู่นะคะ ก็คือเรื่องแผ่นดินไหวที่ทำให้ทั้งไทยและพม่าเสียหายนะคะ ที่จริงเรื่องแผ่นดินไหวนะคะ เป็นเรื่องปกติของโลกใบนี้นะคะ แผ่นดินไหวนะคะ ถ้าใครมีความรู้เรื่องธรณีวิทยาเรื่องแผ่นดินไหวนะคะ จะรู้ว่ามันเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะ ทุกที่ในโลกนะคะ ทุกที่ในโลก และก็วันหนึ่งเกิดขึ้นเยอะหลายหลายเวลานะคะ แต่เมื่อก่อนนะคะ เมื่อก่อน แผ่นดินไหวแถบเอเชียนะคะ ที่ได้รับผลเสียหายก็ ที่ได้รับผลเสียหายนะคะ ไม่เคยมีในไทยและพม่ามาก่อนนะคะ มันเพิ่งมีและเกิดขึ้นนะคะ ผู้พูดนะคะ เข้าใจว่ามันเคยได้รับความเสียหายจากญี่ปุ่น จีน ไต้หวันนะคะ แล้วก็แถวฟิลิปปินส์ มาเลเซีย อะไรอย่างเงี้ยนะคะ รอบข้างไทยนะคะ แล้วตอนนี้มันมาแล้วนะคะ ที่พม่า แล้วก็กระทบถึงไทยด้วยนะคะ ซึ่งที่จริงนะคะ ไทยนะคะ อาจจะได้รับผลกระทบที่น้อยมากนะคะ ถ้าไม่มีตึกนั้นนะคะ ถ้าไม่มีการสร้างตึกนั้นนะคะ ไทยนะคะ ก็จะมีได้รับผลกระทบนะคะ แต่จะไม่มีใครบาดเจ็บนะคะ แต่เพราะมีตึกนั้นตึกเดียวนะคะ ก็มีผู้ได้รับบาดเจ็บ และก็ล้มตายไปนะคะ แล้วก็ความจริงนะคะ ความจริงก็ปรากฏใช่ไหม ถ้าตึกนั้นนะคะ ถ้าแผ่นดินไม่ไหวนะคะ ตึกนั้นไม่ถล่มนะคะ ความจริงก็จะไม่ปรากฏนะคะ และตอนนี้ความจริงก็ปรากฏแล้วนะคะ ไม่ได้พาดพิงถึงใครนะคะ เพียงแค่พูดถึงความจริงนะคะ ก็ไม่อยากให้ทุกท่านมาสนใจตรงสิ่งนี้นะคะ แต่ว่าข้อคิดจากแผ่นดินไหวครั้งนี้นะคะ ครั้งนี้ก็คือ มันจะเกิดขึ้นและได้รับผลกระทบมากกว่าเดิมนะคะ เปลือกโลกนะคะกำลังเคลื่อนที่นะคะ เมื่อก่อนนะคะ มันก็จะมีศูนย์กลางอยู่ที่แถวเกาะสุมาตราใช่ไหม ตอนนี้นะคะ เปลือกโลกนะคะก็เคลื่อนแล้วนะคะ มาแถวบริเวณพม่าแล้วนะคะ แถวภาคเหนือของไทยนะคะ เมื่อก่อนก็มีข่าวบ่อยๆ แต่ก็ไม่มีการกระทบและได้รับอันตรายนะคะ แต่ตอนนี้มันเริ่มรุนแรงแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่เราจะทำได้ก็คือ ต้องระวังตัวนะคะ เพราะมันไม่เคยเกิดขึ้น และได้รับผลกระทบที่ไทย แต่ตอนนี้มีผลกระทบแล้วนะคะ ดังนั้นทุกคนต้องระวังตัวนะคะ ระวังตัวระวังภัยนะคะ เพราะมันต้องมีอีกแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันเคยมี เมื่อสิ่งที่เคยมีเคยเกิดนะคะ มันย่อมเกิดนะคะ เราทุกคนจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ก็ให้ทุกคนระวังตัวระวังภัยไว้นะคะ ถ้าภัยยังมาไม่ถึงใช่ไหม เราทุกคนจะไม่ตระหนก และจะไม่ตื่นกลัวและจะไม่ระวังนะคะ ตอนนี้นะคะ ภัยมาถึงแล้วนะคะ และก็ประเทศไทยก็ได้รับการสูญเสียด้วยนะคะ ดังนั้นนี่คือการเตือนนะคะ การเตือนให้ทุกคนต้องระวังและเตรียมพร้อมไว้ตลอดเวลานะคะ สิ่งหนึ่งนะคะ สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการเตรียมพร้อมนะคะ ในการเตรียมพร้อมนะคะ ก็คือ นอกจากจะเตรียมตัวในการรับภัยนี้แล้วนะคะ ยังต้องเตรียมใจนะคะ เตรียมใจในการยอมรับความจริงทุกความจริงที่กำลังเกิดขึ้นในโลกยุคปัจจุบันนะคะ การเตรียมใจนะคะเป็นทางที่มีคุณค่ากับทุกคนนะคะ และการเตรียมใจยอมรับความจริงนะคะ ยิ่งทำให้เราทุกคนไม่กลัวไม่หวั่นไหวกับสิ่งใดๆเลยในโลกนี้นะคะ เพราะความจริงนะคะ เป็นสิ่งที่ทำให้เราทุกคนต้องยอมรับ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่ทำให้เราต้องหวาดกลัวนะคะ ทุกคนจะบอกกลัวแผ่นดินไหว กลัวภัยพิบัติ กลัวภัยอันตรายนะคะ มันเป็นความจริงที่เกิดขึ้นกับโลกอยู่แล้วนะคะ ยังไงเราทุกคนก็หนีไม่พ้น ได้เพียงแค่หลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าภัยพิบัติเกิดขึ้นใครจะหนีได้ใช่ไหม ใครจะหนีจากภัยนั้นได้ ใครจะหยุดมันได้ใช่ไหมคะ เราหยุดไม่ได้ เราหนีไม่ได้ เพียงแค่เราหลีกเลี่ยงได้นะคะ จุดไหนที่อันตราย ที่ที่อันตรายเราก็หลีกเลี่ยงนะคะ แต่เราหนีไม่ได้ ดังนั้น เมื่อเราหนีไม่ได้นะคะ เราก็ต้องเตรียมตัวเผชิญหน้านะคะ และเตรียมใจนะคะ การเตรียมใจสำคัญมากนะคะ เราทุกคนนะคะ มีแต่ความหวาดกลัว มีแต่ความระแวดระวังนะคะ ความระแวดระวังนะคะ ก็ดีแล้วนะคะ ก็ดีแล้ว แต่การเตรียมใจที่ดีที่สุดก็คือ มีสตินะคะ มีสติ และก็ยอมรับกับทุกสถานการณ์ กับทุกเหตุการณ์ เมื่อเรานะคะมีสตินะคะ เมื่อเราทุกคนมีสตินะคะ สติจะเป็นคนบอกเรานะคะ ว่าต้องทำอะไรเมื่อเกิดอะไรขึ้นนะคะ ดังนั้น สิ่งแรกที่ต้องเตรียมนะคะ ก็คือมีสตินะคะ มีสติเอาตัวรอดและคนที่เรารักให้รอดนะคะ ดังนั้นนะคะ ไม่ว่าเราจะเจออะไรเป็นภัยพิบัติหรือไม่ใช่ภัยพิบัติในชีวิตประจำวันนะคะ สิ่งที่ต้องมีอยู่เสมอนะคะ ก็คือมีสติ เมื่ออะไรเกิดขึ้น อย่าเพิ่งกลัว อย่าเพิ่งตื่นตระหนก และก็อย่าเพิ่ง ทุกข์ร้อนดิ้นรนนะคะ มีสติตั้งสติก่อนนะคะ อะไรเกิดขึ้นจะทำยังไงนะคะคำถามต้องถามแบบนี้ อะไรเกิดขึ้นจะทำยังไงนะคะ จะทำยังไงนะคะ เมื่อเห็นว่าเห็นทางหนีทีไล่ที่ดีนะคะ เห็นช่องทางทางหนีทีไล่ที่ดีก็ไปตามทางนั้นเลยนะคะ ไปตามทางที่เห็นที่สติบอกนะคะ ว่าจะทำยังไง เอายังไงนะคะ เพื่อให้ตัวเองและคนที่เรารักรอดนะคะ ดังนั้นนะคะ สตินะคะ สติเป็นสิ่งที่สำคัญมากนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ อย่าเพิ่งตื่นตระหนกนะคะ ตั้งสตินะคะ สติจะพาเรารอดนะคะ ตั้งสตินะคะ แล้วก็สตาร์ท <laughs> ยังมีขำอีกนะคะ ยังมีขำอีก คือตั้งสติได้ก็คือมุ่งไปสู่ทางรอดเลยนะคะ แต่ถ้าเราไม่มีสติเราอาจจะผิดพลาดนะคะ แล้วก็อาจจะเสียหายนะคะ แต่ถ้าเรามีสตินะคะ เราจะรู้นะคะ เราจะรู้ 1ทำอะไร 2ทำอะไร 3ทำอะไรนะคะ เมื่อรู้นะคะ ก็ทำตามเลยนะคะ ทำตามสติบอก 1 2 3 go <laughs> อันนี้นะคะก็แฝงตลกด้วยนะคะ ก็คือสตินะคะสำคัญนะคะ ก็ทุกคนนะคะ ไม่สามารถคาดคะเนคาดการณ์อะไรได้ในวันข้างหน้านะคะ แต่เราสามารถอยู่กับปัจจุบันและเราสามารถระวังภัยให้ตัวเราและผู้คนที่เรารักได้นะคะ อย่างน้อยๆนะคะ ข้อดีในข้อเสียก็มีนะคะ ก็คือการสูญเสีย แต่ข้อดีก็คือการเกิดการสูญเสียครั้งนี้นะคะทำให้ทุกคนตื่นขึ้นมานะคะ ตื่นขึ้นมาดูนะคะ มาเห็นนะคะ สถานการณ์เหตุการณ์นะคะ แล้วก็ทำให้ทุกคนนะคะ ระลึกนะคะ สำนึกรู้ไว้ว่าเรานะคะ ต้องระวังตัวไว้นะคะ เสมอนะคะ เรานะคะต้องมีสติตลอดนะคะ เพราะว่านี่คือการเตือนนะคะ นี่คือการเตือน อย่างน้อยๆธรรมชาตินะคะ ก็ไม่ได้เล่นงานเราแบบ ปั้งเข้ามาทีเดียวไม่ได้เตรียมอะไรไว้นะคะ นี่คือการเตือนเริ่มต้นนะคะ ขนาดเตือนเริ่มต้นในไทยนะคะ ก็ยังสูญเสียขนาดนี้นะคะ แล้วเขาก็เตือนแล้วนะคะ นี่คือการเตือน อย่างน้อยๆเขาก็ไม่ได้มาเต็มประดาเลยทีเดียวนะคะ เขาเตือนไว้แล้วนะคะ เมื่อเขาเตือนนะคะ การเตือนนี้นะคะจะต้องทำให้ทุกคนนะคะ เกิดประโยชน์นะคะ เกิดประโยชน์ เราต้องได้ประโยชน์จากเหตุการณ์นี้นะคะ เราอย่าเพียงแต่เสียประโยชน์นะคะ เราทุกคนต้องได้ประโยชน์นะคะ นี่คือการเตือน อย่างน้อยๆธรรมชาติก็เตือนแล้วนะคะ เมื่อเตือนแล้วนะคะ เขาก็จะมานะคะ เขาก็จะมาในขั้นเต็มรูปแบบแน่นอนนะคะ แต่ตอนไหนเมื่อไหร่นะคะ เราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าเขาเตือนแล้วก็ต้องเตรียมนะคะ เราทุกคนต้องเตรียมนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมที่สุดก็คือสตินะคะ แต่สิ่งที่ต้องเตรียมต่อมาก็คือนะคะ <laughs> ปัจจัยสี่เลยนะคะ ปัจจัยสี่นะคะ ปัจจัยสี่เหมือนที่พระพุทธเจ้านะคะ ได้บอกว่าชีวิตคนเราดำรงได้ด้วยปัจจัยสี่นะคะ หนึ่งนะคะก็คือที่อยู่อาศัย อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค เห็นไหมคะ ในเวลาที่มีภัยพิบัตินะคะ ปัจจัยเหล่านี้สำคัญที่สุด ต่อให้ไม่มีรถพาไปไหน ถ้ามีที่อยู่อาศัยที่ปลอดภัยนะคะ ก็อยู่ได้แล้ว ต่อให้ไม่มีมือถืออะไรนะคะ ติดต่อใครไม่ได้นะคะ ถ้ามีที่อยู่อาศัย มีเครื่องนุ่งห่ม มีอาหาร และมียารักษาโรคนะคะ เราทุกคนก็สามารถดำรงอยู่ได้แล้วนะคะ ถ้ามีภัยพิบัตินะคะ เราไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะ ปัจจัยสี่นะคะ ทุกคนต้องเตรียมไว้นะคะ ปัจจัยอื่นนะคะ ไม่สำคัญแล้วนะคะ <laughs> โทรศัพท์นะคะ ถ้าไม่มีสัญญาณล่ะ ถ้าเกิดไฟฟ้าดับล่ะ ไม่มีตัวส่งสัญญาณอินเทอร์เน็ตล่ะ ไม่มีตัวส่งสัญญาณโทรศัพท์ล่ะ ใช่ไหมคะ อย่างน้อยนะคะ ก็ยังมีปัจจัยสี่ที่ทำให้มีชีวิตอยู่ได้นะคะ ดังนั้น เตรียมนะคะ เตรียมสติและเตรียมปัจจัยสี่นะคะ อย่าดิ้นรน อย่าดิ้นรนหาเงินทองมากจนเกินไปนะคะ แต่ถ้าดิ้นรนเพื่อหาปัจจัยสี่นะคะ ไม่ได้หาสิ่งที่มากกว่านั้น ไม่ต้องมีรถหรู ไม่ต้องมีโทรศัพท์ที่แพงๆ ไม่ต้องมีของใช้ที่แพงเกินตัว แต่มีปัจจัยสี่นะคะ ก็คือที่สุดแล้วนะคะ สำหรับชีวิต การมีชีวิตอยู่นะคะ สิ่งนั้นสิ่งอื่นนะคะ รถนะคะ โทรศัพท์อะไรนะคะ เป็นปัจจัยเสริมนะคะ <laughs> คือปัจจัยเสริมที่ทำให้ชีวิตสะดวกสบายขึ้นนะคะ แต่ปัจจัยสี่นะคะ เป็นปัจจัยที่ทำให้ชีวิตดำรงอยู่ได้นะคะ ดังนั้นถ้ามีอะไรเกิดขึ้นในวันข้างหน้านะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสติ ตั้งสติ เมื่อตั้งสติ สติจะบอกหนึ่งทำอะไร สองทำอะไร สามทำอะไร ยังไงนะคะ ก็ไปตามที่ความรู้บอกนะคะ ความรู้สติและปัญญาบอกนะคะ หนึ่ง ทำตาม หนึ่ง สอง สาม ทำตามสติบอกนะคะ สติเป็นตัวช่วยที่ดีที่สุดนะคะ อย่าลืม อย่าลืมสตินะคะ แล้วก็เขาจะรักษาทั้งเราและสามารถรักษาผู้อื่นได้ด้วยนะคะ ถ้าเราไม่มีสติลองคิดดู เวลาเกิดอะไรขึ้น เวลาไม่มีสติ อุ๊ย ทำยังไง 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 อะไร อะไรแบบไหน เอายังไงดี อย่างเงี้ยนะคะ <laughs> อันนี้คือแสดงให้ดูนะคะ ว่าถ้าไม่มีสติ จะไม่รู้เลยว่าจะทำอะไรยังไงแบบไหน ใช่ไหมคะ แต่ถ้ามีสตินะคะ โอเค มีภัยมา ภัยมาก็ต้องหนี หนีแล้วเอาอะไรหนี เอาอะไรหนีไปด้วย เพื่อที่จะเกิดประโยชน์กับตัวเราและคนอื่น ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ สมมุตินะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายมาฝากเพื่อนๆนะคะ เพราะว่าไม่ออกมาทำคลิปเพราะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ <laughs> ก็ยังมีขำอีกนะคะ ขำได้นั่นแหละค่ะทุกคนเห็นไหม ขนาดมีภัยพิบัตินะคะ ยังมีโมเมนต์ที่ขำๆเลยบางคนนะคะ มีใครได้ไปดูคลิปชาวต่างชาติไหมที่นั่งแท็กซี่นะคะ เพราะว่าเกิดภัยพิบัติก็เลยออกมานั่งแท็กซี่ที่จะไปจุดอื่นนะคะ แต่พอดีคนขับแท็กซี่นะคะ ก็ปวดเบานะคะ ปวดเบาก็เลยให้คนขับนะคะ ให้คนขับเอาขับรถแทนนะคะ พอดีรถมันติดนะคะ ไปไหนไม่ได้ก็เลยบอกคนขับดูแลรถฉันด้วยนะ ฉันขอไปปลดเบาก่อน <laughs> ไปปลดเบาก่อนนะคะ คนขับแท็กซี่เป็นชาวต่างชาตินะคะ ก็ถ่ายคลิป บอกนี่มันตลกมากเลยนะ เอารถให้ฉันแล้วออกไปนะคะ ให้ฉันขับด้วยนะคะ ให้ฉันขับแท็กซี่ไปเวลารถติดนะคะ แล้วก็เขาก็ไปปลดเบานะคะ เห็นไหม ในมุมที่วุ่นวายที่สุด ในมุมที่อึกทึกนะคะ ในมุมที่ระลึกที่สุดก็ยังมีมุมที่ขำๆได้นะคะ ดังนั้น ผู้พูดก็มีมุมที่ขำนะคะ เศร้าก็มี เศร้าก็เศร้านั่นแหละ ขำก็ขำนะคะ มันอยู่ในมุมมองเดียวกันนะคะ ก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยนะคะ หากมีสิ่งใดผิดพลาด พูดผิดพูดถูก พูดไม่ตรง ตามหลักความจริงใดๆ ก็ขอโทษขออภัยไว้นะคะ หากมีประโยชน์อยู่บ้างนะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ เข้าถึงความจริง เห็นความจริง และก็จะอยู่กับความจริงได้นะคะ เมื่ออยู่กับความจริงได้ก็สุขแล้วไหมนะคะ ก็ขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในทุกๆวันนะคะ ขอบคุณค่ะ